โตโยต้านะคะ 2.4 Hybrid ตัว DVD ของเรานะคะ ตัวนี้นะ ปี 2011 นะคะ ด้านข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็สวยเลย เบาะหนังสะอาดใหม่สวยเลย ด้านหลัง Headroom ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับคนตัวใหญ่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์ Toyota แล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นไฮบริดของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Toyota นะคะ 2.4 Hybrid ตัว DVD ของเรานะคะ ตัวนี้นะ ปี 2011 นะคะ ตัวนี้นะ รถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้นะ สัญลักษณ์ของไฮบริดนะคะ ไฟจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะคะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะคะ สัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยของเขาเนี่ยจะบอกว่า ล้อยางนะคะ เดี๋ยวดูล้อยางขอบ 16 นะคะ ตัวยางขอบ 16 นะ <coughs> ตัวนี้ขอบ 16 นะคะ แล้วก็ปียางปี 24 นะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ เป็นไฮบริดนะคะ ตัวนี้ <coughs> เป็นตัวไฮบริดแล้วก็ไฟเลี้ยวข้างนะคะ ตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวข้างด้วย กุญแจก็จะเป็นตัว push start นะคะ ตัวนี้นะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ด้านข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ด้านข้างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ตัวนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะ มี Airbag ABS นะคะ ตัวนี้เลขกิโลไมล์จะอยู่ที่ 200,000 กับ 6,000 กิโลนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น DVD นะคะ เป็น DVD แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีม่านหลังนะคะ ข้างในจะแต่งลายไม้นะคะ ลูกค้า แต่งลายไม้ให้นะคะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็สวยเลย เบาะหนังสะอาดใหม่สวยเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง Headroom ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับคนตัวใหญ่นะคะ นั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็ มีแอร์หลังให้ด้วยนะ ตัวนี้แอร์หลังให้นะคะ มีม่านหลังให้ แอร์หลังให้นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ Toyota Camry นะคะ แล้วก็เป็น Hybrid นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ 4 จุดนะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ไฟไฮบริดนะคะ ไฮบริดจะอยู่ด้านหลัง อันนี้แบตเปลี่ยนมาปี 2020 นะคะ มีใบให้นะคะ ตัวนี้นะ มีใบให้หมดเลย แล้วก็คือตัวเนี้ยขนาดใส่แบตเตอรี่ไฮบริดตรงนี้มานะคะ ข้างหลังก็กว้างนะคะ ไว้ของได้สบายเลยนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะ Toyota Camry ของเรานะคะ รุ่น 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ รุ่น DVD นะคะ ตัวนี้นะ ปี 2011 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราเปิดไว้ที่ 258,000 บาท ตัวนี้นะคะ เครดิตดีๆนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ผ่อนได้ระยะยาว 72 งวดนะคะ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็แบงค์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ใครสนใจนะคะ รุ่นนี้นะ แคปรูปนะคะ แล้วก็ติดต่อดาวนะ 0915429192 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะคะ ก็จะมีโปรเด็ดๆให้กับลูกค้าเหมือนกัน อันนี้เราก็จะแถมรถสไลด์รถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ลูกค้า 1 ปีนะคะ ยังไงก็รบกวนโทรหาดาวได้เลยนะคะ รับทุกสายเลยนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ อันนี้รับได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพนะคะ เราก็สามารถบริการลูกค้า ได้เหมือนกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ